แก ใครมาหน้าบ้านอะดูท่าไม่น่าไว้ใจเลยอะ
จริงด้วยแก แกเร็วๆหน่อยมันเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวพี่เขาไม่รับเลยอะ
เร็ว
แกชายคนนี้อะ
ได้นะ
หล่อเลยแหละ
ไม่ติด
คือแบบในแบบอะชัดๆอะ
ซิกแพคแบบดีมากแก
ฉันตามไปกดไลค์เขาทุกรูปเลยแหละตั้งแต่สมัยเขายังเรียนอยู่ประถมอะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
นี่ของฉันก็มีค่ะ
ไหน
ที่สุด
ได้นะ
จีบฉันอยู่นะจ๊ะ แต่ว่าฉันไม่สนใจหรอกนะจ๊ะเพราะว่ามีรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนจ้ะ
มีรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝนจ้ะ
โอ้โห แก ใครมาหน้าบ้านอะดูท่าไม่น่าไว้ใจเลยอะ
จริงด้วยแก
บ้านหลังนี้แน่เลยแต่ว่าไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยแต่ว่ามีเสื้อในเยอะเลยนะ
มีเสื้อในเยอะอยู่นะ
น่าจะมีแต่ผู้หญิงนะเนี่ยอืมไม่มีใครอยู่บ้านเลยนี่ว่าทางสะดวกแล้วเรา เฮ้ยเมียโทรมานี่ว่ารับก่อนรับก่อน เอ้าแต่ก็หมดอีกหมดแต่ตอนนี้วะเนี่ย
หน้าตาหื่นๆเหมือนจะเป็นเหมือนในข่าวไหมน่ะ
จริงด้วยแกเราอยู่กันแค่สองคนน่ะพี่นุคุงกับพี่บอสอะก็ยังไม่ลงมาเลยโทรหาไหม
มีใครอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยประตูแม่ล็อกนี่ว่าเปิดเลยละกัน
แกเร็วๆหน่อยมันเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวพี่เขาไม่รับเลยอะ
เร็ว
บอสเสียงโวเวกวายอะไรข้างล่างอ่ะน้องเขาเป็นอะไรกันอ่ะ
หรือเขาเป็นอะไรกัน เฮ้ยสองคนนั้นเป็นอะไรกันแน่
พี่พี่พี่โรคจิตอยู่หน้าบ้าน
มาแล้วมาแล้ว
ไหนไหนไหน
ไหน
เฮ้ย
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 เฮ้ยเอาไปเลยพี่
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
โอ้โห
พี่เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมาเก็บค่าไฟเองค่าน้ำค่าไฟอ่ะพี่ไม่จ่ายผมเลยไม่จ่ายผมเลย
ไม่จ่ายผมเลย
ค่าน้ำค่าไฟครับไม่จ่ายหลายเดือนนะเนี่ยไม่จ่ายหลายเดือนนี่เดี๋ยวโดนตัดนะเราอย่ามาบ่นนะว่าเราไม่มาแจ้งอ่ะ
ฮะ
พี่ยังไม่จ่าย
เฮ้ยพี่จ่ายไปแล้วนะเดือนที่แล้ว
ไม่จ่ายเลยครับ
เหรอเฮ้ยขอโทษขอโทษ
ขอโทษขอโทษมามามาเอาเอา
หน้าเราเหมือนโรคจิตด้วยเนี่ยมาใส่หูใส่แมส
ปิดหน้าปิดตา
ใครจะไปรู้เนี่ย
เออขอโทษแล้วกันเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับพี่นะครับค่าน้ำค่าไฟครับบิน
นี่เหรอ
ใช่ครับ
เอาบอสไปจ่ายจ่าย
เอาบอสไปจ่าย
ใช้บอสอีกแล้ว
ก่อนนะครับโอ้โหเรา
ร้อนมากเลยครับ
เราก็นึกว่าเป็นโจร
โอ้